เคล็ดจัดทำรายงานด้วย Microsoft Word เคล็ดที่ 7 รู้แค่นี้ใส่เลขกำกับหัวข้อง่ายทีเดียว สวัสดีครับ Mr. Word Expert โดยณัฐศิระ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใส่เลขกำกับหัวข้อแบบอัตโนมัติ โดยคุณไม่ต้องจำว่าคราวที่แล้วใส่ถึงเลขไหน ก่อนอื่น เรามาดูปัญหาความเจ็บปวดของคนทำรายงานวิจัย งานสารนิพนธ์ซึ่งมักพบบ่อยๆ อันดับแรกครั้งที่แล้วคุณใส่เลขกำกับหัวข้อเลขท้ายคือเลขใด มาดูตัวต่อไปครับ ใส่เลขกำกับหัวข้อและภายหลังมีหัวข้อเพิ่มหรือลดต้องพิมพ์เลขลำดับใหม่ มีผลต่อกระทบต่อเลขกำกับหัวข้อที่เราใส่ไปแล้ว ก็ต้องรันใหม่ ต่อมาที่ 3 คือรูปแบบที่ลำดับกำกับหัวข้อเนี่ยลำดับหัวข้อหลักหัวข้อรองหัวข้อใหญ่ไม่เหมือนกัน ก็ต้องเสียเวลาเปิดคู่มือแนะนำการพิมพ์งานวิจัยเพื่อดูรูปแบบ ต่อมาตัวที่ 3 ก็คือเสียเวลากดแป้นแท็บเพื่อกำหนดจุดวางตำแหน่งเลขลำดับหัวข้อหลักหัวข้อรองหัวข้อย่อย อันนี้คือเรื่องจริงๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้บูลลี่กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ขออนุญาตไปดูคู่มือการพิมพ์งานวิจัยของมหาวิทยาลัยบูรพาครับ นี่คือคู่มือการพิมพ์วิทยานิพนธ์และดุษฎีนิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ฉบับปี 2556 คุณจะเห็นว่าหัวข้อย่อยนี้ตักแท็บที่ระยะ 0.63 นิ้ว โอเค คุณพิมพ์กดครั้งแรกไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่พอย่อยที่ 2 ก็ต้องแท็บเข้าไปอีก พอย่อยที่ 3 กดกี่แท็บ พอยิ่งย่อยเยอะๆ คุณต้องกดแท็บหลายที คงต้องเกิดปัญหางงนะครับว่า เอ๊ะ ฉันกำลังพิมพ์หัวข้อหลักหัวข้อรองหัวข้อย่อย ผมขออนุญาตจำไปดูการตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ครับ นี่คือข้อกำหนดตำแหน่งวางหัวข้อสำหรับพิมพ์งานวิจัยที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพากำหนดไว้ จะเห็นไหมครับว่าต้องตั้งแท็บย่อย วิธีก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เวลาการใช้งานจริงๆ คุณก็ต้องกดแท็บไปเรื่อยๆ มันเสียเวลาไหมครับ อันนี้เราไม่ได้โทษสถาบันนะครับ เพียงแต่ว่าผู้จัดทำใช้ความเคยชินสมัยใช้เครื่องพิมพ์ดีผู้จัดทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษาหาความรู้ว่ามันมีวิธีการที่ดีคือการใช้สไตล์ ซึ่งเหมือนกับเสื้อผ้าสำเร็จรูปในการจัดรูปแบบของย่อหน้า ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ มาดูรูปแบบเลขกำกับหัวข้อของผมวิธีที่ไม่ให้พิมพ์เลขลำดับเยอะมาก ถ้าเป็นปกติต้องบทที่ 1 1.1 1.1.1 แล้วก็จุดจุดเยอะๆ พอจุดเยอะๆคุณก็งงใช่ไหมล่ะครับ แต่พอมาดูของผมครับ บทที่ 1 ชื่อบท 1.1.1 หัวข้อหลัก 1.1.1 คือหัวข้อรอง ขึ้นหนึ่งวงเล็บคือหัวข้อย่อยความสำคัญระดับที่ 1 หัวข้อย่อยความสำคัญที่ 2 หัวข้อย่อยระดับความสำคัญที่ 3 รองหัวข้อย่อยย่อยมันจะซ้อนเข้าไปเรื่อยๆมันคุณก็ไม่ต้องงงองค์จำง่ายๆ ไม่ต้องจำเยอะ ต่อไปเวลาเราขยับระยะเอียงของผมใช้แค่ครั้งละ 0.5 แต่ไม่ควรเกิน 2 เซนติเมตรนะครับบรรทัดที่ 2 เริ่มพิมพ์ที่ตำแหน่ง 0 เซนติเมตร ยกเว้นเลขกำกับบทต้องอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ สำหรับสาเหตุที่ทุกครั้งปรับระยะเยื้องของหัวข้อลงไปครั้งละ 0.5 เซนติเมตร แต่ไม่ควรเกิน 2 เซนติเมตร เพื่อไม่ให้เสียพื้นที่พิมพ์ข้อความในบรรทัดเนื่องจากพื้นที่ว่างหน้าเลขลำดับเพิ่มขึ้น เมื่อเราทราบข้อกำหนดรูปแบบเลขลำดับกำกับหัวข้อ และระยะเยื้องจึงจัดรูปแบบ จากนั้นผูกรูปแบบดังกล่าวกับ Style Heading 1 Heading 2 ไปเรื่อยๆจนถึง Heading 9 เราจะกลับไปที่ไฟล์เอกสาร จากนั้นจัดรูปแบบพร้อมกำหนดรูปแบบเข้ากับ Style Heading ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นไฟล์งานจริงของคุณวรภามาเอียดนะ ผมไม่มีเจตนาที่จะดูถูกเขานะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าครับว่า Style Heading 1 Heading 2 Heading 3เนี่ยมันมีสีสีอยู่นะ Heading 3 ตัวอักษรสีดำ นอกนั้นก็จะเป็นสีฟ้า ข้อกำหนดขอบการพิมพ์งานวิจัยจะต้องใช้ฟอนต์สีดำทั้งหมด อันดับแรก Reset Style ในเอกสารในปัจจุบัน ซึ่งมันเดิมเป็น X ของ Word 2007 ให้เป็น Word 2003 ซะก่อน ขั้นแรกคลิกแท็บ Design คลิกที่ Drop List Style Set เลือก 2003 ครับ กลับไปที่ Home ครับ มันเป็นสีดำหมดแล้ว ต่อไปผมเปิด Style Pane โดยการกด Ctrl Alternate Shift S สิงคโปร์ จากนั้นคุณมาที่ปุ่ม A เครื่องหมายถูกและปุ่ม Manage Style กด 1 ทีนะครับ คลิกแท็บ Set Default นะครับ ตั้งฟอนต์ไทยสารบรรณ PSK ที่ช่อง Latin Text และ Complex Script ขนาด 16 point นี้ถ้าคุณใช้จอที่ resolution ต่ำๆเนี่ย ตัวไทยสารบรรณ PSK มาทำตัวหนาแล้วมันจะไม่หนาจริงๆดังนั้นคุณต้องใช้ไทยสารบรรณ New แทน ที่ Latin Text ให้ก๊อปไว้ก่อน มาที่ Complex Script กด Ctrl V ปรับขนาดแบบอักษรทั้ง Latin Text และ Complex Script เป็น 16 point ที่ช่อง Size มาที่ Restrict นะครับ แล้วมาเลือก Sort Order ไปเป็น Alphabet เลือกเป็น Only this document ครับ ตอบโอเค มากดปุ่ม Option อีกครั้งหนึ่งเพื่อเรียก Style Pane Option นะครับ ที่ช่อง Select Style to Show กำหนดตัวเลือกเป็น All Style เพื่อสั่งแสดงสไตล์ทั้งหมดในเอกสารที่ช่อง Style Pane Select how list to sort as recommend เป็น Alphabet เอาเครื่องหมายถูกหน้า Show Next Heading ออก ตอบโอเคเลย นี่คือสไตล์ทั้งหมดที่มีในเอกสาร Microsoft Word จะเห็นว่ามีเลขลำดับให้ด้วย ต่อไปคุณไม่ต้องเสียเวลากดปุ่มเลขลำดับนะ คุณกดที่ตัว 1 2 3 4 ตรงนี้ได้เลย แต่คุณต้องไปโมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะไม่สอนวิธีการโมตรงนี้นะ เอาละครับ เรามาที่จุดบทที่1นะครับเราลบคำบทที่ 1 ทิ้งไปนะครับ จากนั้นก็วางที่บทนำคุณมาที่ปุ่ม Multi Level List แล้วก็คลิกที่คำว่า Heading 1เรากดเพื่อใส่เลขกำกับหัวข้อไปพร้อมกับกำหนด Style Heading ให้ย่อหน้าบทนำหลังกดปุ่ม พบว่าไม่มีคำว่าบทที่นำหน้าเลข 1 ดังนั้นต้องไปแก้ไขข้อกำหนดใน Style Heading 1 ก่อน ตอนนี้เราจะมา modify ตัวเลขลำดับหลักรองย่อยก่อน คุณคลิกที่ลูกศรข้าง Multi Level List เลือก Define New Multi Level List ก่อน กดปุ่ม More เพื่อสั่งแสดงทั้งหมด ที่ช่อง Enter Formula for Number คลิกที่หน้าเลข1และพิมพ์ว่าบทที่ลงไป Follow Number เป็น Nothing เพราะผมไม่ต้องการให้ข้อความหลังเลขลำดับขยับไปทางขวาหลังกด Shift Enter ซึ่งในที่ก็คือคำว่าบทนำ ต่อไป Set for all level ก่อน คุณปรับตัว text position เนี่ย for first level เนี่ยให้เป็น 0 เพื่อให้จุดเริ่มพิมพ์ข้อความในบรรทัดที่ 2 ของเลขลำดับย่อยทุกชั้น เริ่มที่ตำแหน่ง0เซนติเมตรเท่านั้น ต่อไปที่ช่อง Click Level to Modify คลิกที่เลข 2 ซึ่งในที่นี้คือหัวข้อหลัก กำหนดตำแหน่งวางเลขลำดับที่ช่อง Align at เป็น0เซนติเมตร ที่ช่อง Follow Number With กำหนดตัวคั่นระหว่างเลขลำดับกับข้อความเป็น Space โดยปกติการคั่นระหว่างตัวเลขลำดับกับข้อความเราจะใช้การเว้นวรรคหนึ่งครั้ง แต่บางสถานศึกษาให้เว้น 2 ครั้ง วิธีแก้ปัญหาก็คือคุณคลิกลงในช่อง Enter Formatting for Number 1 ทีแล้วกด Space 1 ครั้ง จากนั้นกำหนดที่ Follow Number เป็น Space เดี๋ยวมันจะเว้นให้ 2 ที ต่อไปมาอันที่ 3 คุณก็มา Align at ที่เป็น 0.5 Text Indent บรรทัดที่ 2 ให้คิดเป็น 0 ก่อนจะกดขั้นต่อไปคุณเลือกจากแท็บ Character เป็น Space ต่อมาคลิกที่เลข 4 ที่อยู่ในช่อง Click Level to Modify กำหนดเลข 0 ลงในช่อง At Tab Stop At จากนั้นเอาเครื่องหมายถูกหน้า At Tab Stop At ออก สุดท้ายกำหนด Follow Number With เป็น Space วางเคอร์เซอร์ไว้ที่หน้าเลข 1 ตัวสุดท้ายที่อยู่ในช่อง Enter Formatting for Number กดแป้น Shift Home กดแป้น Delete กดแป้น End แล้วพิมพ์เครื่องหมายวงเล็บปิด ต่อไปที่ช่อง Click Level to Modify คลิกเลือกลำดับที่ 5 วางเคอร์เซอร์ให้อยู่หลังจุดทศนิยมที่ 3 นับจากทางซ้ายมือ กด Shift ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Home จากนั้นกด Delete หนึ่งทีนะครับ เปลี่ยนแท็บ Character เป็น Space Alignment เริ่มเป็น 1.5 แล้วก็ใส่วงเล็บด้วยที่ช่อง Enter Format Number ต่อไปที่ 6 มาที่ช่อง Enter Format วางเคอร์เซอร์ไว้ที่หลังเครื่องหมายมหัพภาคที่ 3 นับจากทางขวามือ กดแป้น Shift Home จากนั้นกดแป้น Delete พิมพ์เครื่องหมายวงเล็บปิด กำหนด Align at เป็น 2 ที่ช่อง Follow Number with เปลี่ยนจาก Tab Character เป็น Space ต่อมาลำดับที่ 7 วางเคอร์เซอร์ไว้ที่หน้าเลข 1 ตัวสุดท้าย แล้วกด Shift Home พิมพ์เครื่องหมายวงเล็บเปิดทับส่วนที่เลือกไว้ จากนั้นวางเคอร์เซอร์ไว้หลังเลข 1 เสร็จแล้วพิมพ์เครื่องหมายวงเล็บปิด ที่ช่อง Align at กำหนดจุดวางเลขลำดับให้เว้นห่างจากขอบเขตข้อความไปทางขวา 2.5 เซนติเมตร ที่ช่อง Follow Number with เปลี่ยนจาก Tab Character เป็น Space มาที่ลำดับย่อยที่ 8 วางเคอร์เซอร์ไว้ข้างหลังเครื่องหมายมหัพภาคตัวที่ 6 นับจากทางซ้ายมือ จากนั้นกดแป้น Shift Home พิมพ์เครื่องหมายวงเล็บเปิดทับส่วนที่เลือกไว้ กดปุ่ม N หนึ่งครั้ง แล้วกดวงเล็บปิด ที่ช่อง Align at เปลี่ยนจาก 0 เป็น 2.5 ที่ช่อง Follow Number with เปลี่ยนจาก Space เป็น Tab Character ต่อไปที่ตำแหน่ง 9 วางเคอร์เซอร์ไว้ที่หน้าเลข 1 ตัวที่ 3 นับจากทางขวามือ กดแป้น Shift Home แล้วพิมพ์เครื่องหมายวงเล็บเปิดทับส่วนที่เลือกไว้ กด N วงเล็บปิด Alignment เป็น 2.5 นะ Tab Character เป็น Space แล้วตอบโอเค เอาละ ตอนนี้เราต้องโมต่อ อันดับแรกเราจะกำหนดให้ทุกครั้งที่ใช้ Style Heading 1 ต้องสั่งขึ้นหน้าใหม่ และกำหนดจุดวางข้อความอยู่ที่กึ่งกลางหน้ากระดาษ ด้วยเหตุผลเป็นสไตล์ที่ใช้กับชื่อบท คุณมาที่ Style Pane นะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่าบทที่ 1 คลิกขวาเลือก Modify นะครับ ที่ช่องการเข้ารหัสการพิมพ์ภาษา เปลี่ยนจาก Latin Text เป็น All Script เปลี่ยนขนาดฟอนต์เป็น 18 กำหนดที่ Combo Box Font เป็นไทยสารบรรณ PSK มาที่ Format มาดูที่ Paragraph ตอนนี้ผมปรับเป็น 0 ข้อกำหนดของการเว้นระยะห่างระหว่างชื่อบทกับหัวข้อหลักคือ บรรทัดเปล่า 1 บรรทัด ซึ่งผู้พิมพ์งานวิจัยใช้การกดแป้น Enter 1 ครั้ง โดยการกดแป้น Enter 1 ครั้งมีค่าเท่ากับขนาดของฟอนต์ที่ใช้พิมพ์ชื่อบทคือ 18 point ดังนั้นที่ช่อง After กำหนดเลข 18 ลงไป ส่วน Line Spacing ก็ทำเป็น Double เพื่อเว้นบรรทัดเปล่าถึงบรรทัดระหว่างเลขบทกับชื่อบท หลังกดแป้น Shift Enter หรือกำหนด Line Spacing เป็น Multiple และกำหนดที่ช่อง At เป็น 18 point ส่วนที่ช่อง After แก้เป็น 0 แทน คลิกปุ่มโอเคตามกรอบโต้ตอบต่างๆ ไปที่ Style Pane เลื่อนหา Style ที่ชื่อว่า Heading 2 คลิกขวาเลือก Modify คลิกการเข้าสคริปต์เป็น All Script ยกเลิก Italic ทำขนาดเป็น 16 point ปรับชื่อฟอนต์เป็นไทยสารบรรณ PSK คลิกปุ่ม Format คลิก Paragraph ปรับระยะห่างระหว่างย่อหน้าปัจจุบันกับย่อหน้าก่อนเป็น 16 point เพื่อให้ตรงกับข้อกำหนดที่ว่าการเว้นระยะห่างระหว่างย่อหน้าก่อนหน้ากับย่อหน้าหลังจากเท่ากับการเว้นระยะบรรทัดเปล่า1บรรทัด มาที่ Line and Page Break สั่ง Keep with Next เอาไว้ เพื่อให้หัวข้อและเนื้อความตามติดไปด้วยกัน ทดสอบการทำงานโดยวางเคอร์เซอร์ไว้ที่ย่อหน้าความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เลื่อนหาสไตล์ที่ชื่อว่า Heading 2 ที่อยู่ใน Style Pane คลิกเลือก หรือคุณกดแป้น Ctrl Alternate เลข 2 ที่อยู่ในฝั่งพิมพ์ข้อความ แล้วสังเกตผล หากพบว่ามีเลขลำดับขึ้นมาแสดงว่าทำถูกต้องแล้ว สมมติของการวิจัยกด Ctrl Alternate เลข 2 นี่ครับ กรอบแนวคิดวันวิจัยเห็นไหมมาแล้ว ประโยชน์ค่าที่ว่าได้รับ นิยามศัพท์ เมื่อวางเคอร์เซอร์ลงในย่อหน้านิยามศัพท์แล้ว Apply Style Heading 2 พบว่าไม่มีเลข 1.6 ปรากฏหน้าข้อความนิยามศัพท์ แต่ไปใส่หน้าเลข 3 แทน เป็นเพราะผู้พิมพ์งานวิจัยใช้การกดแป้น Shift Enter แทนการกดแป้น Enter เพื่อขึ้นย่อหน้าใหม่ ส่งผลให้โปรแกรม Microsoft Word เข้าใจว่าข้อความนิยามศัพท์ยังอยู่ในย่อหน้าเดิม ในทางปฏิบัติที่ถูกต้องต้องกดแป้น Enter เพื่อขึ้นย่อหน้าใหม่เท่านั้น ต่อไปบทที่ 2 Apply Style Heading 1 ให้กับย่อหน้าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง กด Shift Enter เพื่อปัดชื่อบทขึ้นบรรทัดใหม่ แต่ยังอยู่ในย่อหน้าเดิม จากนั้นคลิกแท็บ Layout คลิกปุ่ม Breaks คลิก Next Page เพื่อใส่ตัวแบ่งส่วนแบบขึ้นหน้าใหม่ และป้องกันการแสดงเลขหน้าปรากฏในหน้าแรกของบท วางเคอร์เซอร์ลงในย่อหน้าแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง กด Ctrl Alternate เลข 2 เพื่อ Apply Style Heading 2 ต่อไปเราจะแก้ไขข้อกำหนดรูปแบบที่ใช้จัดให้หัวข้อรอง ไปที่ Style Pane แล้วคลิกขวาที่ Style Heading 3 เลือก Modify เลือก All Script ปรับเป็น 16 เลือกไทยสารบรรณ PSK ต่อมาที่ Format ก่อนเลือก Paragraph สั่งให้ Keep with Next ด้วย เพื่อให้หัวข้อรองตามติดกับย่อหน้าเนื้อความทันทีที่ย่อหน้าเนื้อความถูกปัดขึ้นหน้าใหม่แบบอัตโนมัติ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคที่กรอบโต้ตอบต่างๆ คลิกลงในย่อหน้าประวัติสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 15 กด Ctrl Alternate 3 เพื่อสั่ง Apply Style Heading 3 ต่อไปจะเป็นการกำหนด Style Heading 4 ให้กับหัวข้อย่อยที่อยู่ภายใต้หัวข้อรอง จากภาพคือหัวข้อโรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส เราจะมาแก้ไขข้อกำหนดรูปแบบของ Style Heading 4 โดยไปที่ Style Pane คลิกขวาที่ Style Heading 4 คลิกเลือก Modify เปลี่ยนการเข้ารหัสเพื่อพิมพ์ภาษาจาก Latin Text เป็น All Script เปลี่ยนขนาดฟอนต์จาก 14 เป็น 16 คลิกปุ่ม Format คลิกเลือก Paragraph ที่แท็บ Line and Page Break สั่ง Keep with Next ไว้ คลิกแท็บ Indents and Spacing Before After เป็น 0 0 ซะ คลิกปุ่มโอเค คลิกปุ่ม Format คลิก Shortcut Key ที่ช่อง Press New Shortcut Key กด Ctrl Alternate 4 เพื่อกำหนดแป้นลัดสำหรับเรียกใช้ Style Heading 4 คลิกปุ่ม Assign คลิกปุ่ม Close คลิกปุ่มโอเค วางเคอร์เซอร์ลงในย่อหน้า โรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส จากนั้นกด Ctrl Alternate 4 เพื่อ Apply Style Heading 4 บางครั้งนะครับเวลาเรา Apply Style Heading แล้วพบว่าเลขกำกับหัวข้อมีขนาดผิดปกติ แก้ไขโดย เลือกทั้งย่อหน้าที่ใช้ Style Heading กด Ctrl Space Bar เพื่อ Reset ขนาดของเลขลำดับให้กลับมาเป็นปกติ กรณีที่คุณเขียนสรุปหัวข้อหลักไว้ที่หน้าแรกของบท และไม่ต้องการให้สรุปหัวข้อเลื่อนไป คุณควรแบ่งหน้าต่างของเอกสารโดยการกดแป้น Ctrl Alternate S Singapore เพื่อให้หัวข้ออยู่กับที่ และช่วยให้คุณ Apply Style Heading ให้กับหัวข้อได้อย่างถูกต้อง เนื่องด้วยหัวข้อระดับช่วงชั้น สาระการเรียนรู้ เป็นหัวข้อภายใต้หัวข้อโครงสร้าง ดังนั้นเราจะ Apply Style Heading 5 เพื่อกำหนดเป็นหัวข้อย่อยรอง ที่ Style Pane คลิกขวาที่ Style Heading 5 เลือก Modify ปรับสคริปต์ภาษาเป็น All Script ยกเลิกทำตัวเอียง ปรับขนาดฟอนต์เป็น 16 point ปรับฟอนต์เป็นไทยสารบรรณ PSK คลิกปุ่ม Format คลิกปุ่ม Paragraph ที่แท็บ Indent and Spacing กำหนดระยะห่างระหว่างย่อหน้า Before เป็น 0 After เป็น 0 คลิกแท็บ Line and Page Break ใส่เครื่องหมายถูกหน้า Keep with Next เพื่อให้ย่อหน้าหัวข้อและย่อหน้าเนื้อหาตามติดไปด้วยกัน จากนั้นคลิกปุ่มโอเคตามกรอบโต้ตอบต่างๆ วางเคอร์เซอร์ลงในย่อหน้าสาระการเรียนรู้ ไปที่ Style Pane แล้วกด Apply Style Heading 5 ขณะนี้ผมกำลังเลือกอักขระตัดคำซึ่งเกิดจากการกดแป้น Shift Enter แล้วลบทิ้ง หลังการลบจะพบว่าหัวข้อเป้าหมายของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไปอยู่ย่อหน้าสุดท้ายของหน้าก่อน แต่ไม่ติดกับย่อหน้าเนื้อหาซึ่งอยู่หน้าถัดไป ดังนั้นเรา Apply Style Heading 4 กับหัวข้อดังกล่าวเพื่อกำหนดเป็นหัวข้อย่อย ใส่เลขกำกับหัวข้อ พร้อมสั่งให้หัวข้อกับเนื้อหาต้องอยู่ติดด้วยกันเสมอ วางเคอร์เซอร์ที่ย่อหน้าเป้าหมายของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คลิก Heading 4 ที่ Style Pane คุณจะพบว่าย่อหน้าหัวข้อถูกผลักขึ้นหน้าใหม่ ซึ่งเป็นผลจากการที่คำสั่ง Keep with Next ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนของคุณ ขอความร่วมมือแชร์ลิงก์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้ เช่น Facebook Twitter Threads ขอความร่วมมือกดปุ่มกระดิ่ง กดปุ่ม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปวิดีทัศน์ใหม่ กรุณาแสดงความคิดเห็นว่าคุณต้องการรับชมหัวข้อใด หรือปัญหาใดที่คุณกำลังประสบการณ์ใช้งาน Microsoft Word อยู่ ขอขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีครับ